วาดรูปด้วยเอาวาดให้ก็ได้เอาแต่พูดมา
อ่ะ ก็
มีตึก
วาด วาดเป็นตึกก่อนแล้วก็
อืม
ก็ขีดเส้นโยง
เด็กอยู่ไหน
ข้างล่างสองเส้น
เด็กอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง แล้วไงต่อ
แล้วก็ลากลงมา
ลากลงมาคือทำเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็ต้องมีเส้นนี้ด้วยอ่ะ
แล้วก็ อ่า แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งจากยอดตึกให้มันใกล้ ใกล้กว่าเดิม
ใกล้กว่าเดิม
ครับ แล้วก็อันที่ไกลกว่าเป็น45อันที่ใกล้กว่าเป็น60องศา
อือหือ โอเค
แล้วก็ ตรงระหว่าง เด็ก เด็กกลับมามุม60ก็คือเป็น50เมตร
โอเคโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วเคยทำแล้วแหละ ใช่ป่ะ
อ่ะ
ทำเอง ข้อนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ว่าเคยทำแล้วทำเลย ว่ามาเดี๋ยวเขียนให้
ก็คือ ก็ มันต้องติดตัวไปอ่ะ
ติดมาเลยเอาตรงไหน
เอาความสูงตึก
ความสูงตึกเป็น h เงี้ยเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเอาจริง มันก็ได้เลย
ความสูงตึกคือสิ่งที่จะหาอ่าฮะ
แต่ว่า เพราะ เอ๊ะ ความสูงตึก
โจทย์บอกให้หาความสูงตึก
อ่ะ
ถูกไหมความสูงตึกคือสิ่งที่จะหา
ครับ ก็
ต้องการตัวแปรอีกตัวหนึ่งเอาจริงๆอ่ะใบให้
ตัวแปร ตรงระหว่าง60ถึงตึกอ่ะ
อือฮึเป็น x อ่ะทีนี้คิดได้ละ h เนี่ยไม่ต้องใช้หรอกลบไปเถอะ เนาะเพราะว่ามันคือสิ่งที่จะหาสุดท้ายก็จะหาอยู่ดี อ่ะว่ามา <coughs>
ก็ แทน45 เท่ากับ
มา
ความสูงตึกส่วนด้วย50บวก x
เห็นไหมคุ้นมากเลยเพราะเคยทำแล้วถูกป่ะ เป็นสมการที่1แต่ก่อนที่เป็นสมการที่1แทนหน่อยแทน4 5มีค่าเท่ากับ
แทน40มีค่า1
เพราะนั้นมันคือ h เท่ากับ50บวก x เป็นสมการที่1โอเคไหม
โอเค ครับ
อ่ะต่อไป เพราะนั้นจริงๆยังไงตรงนี้ควรต้องเขียน h นะ ต่อไปอีกสมการหนึ่งมันมี2ตัวแปรมี h กับ x ต้องมี2ตัวแปร เราใช้สามเหลี่ยมรูปใหญ่ไปแล้วยังเหลืออีกสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งที่เราจะใช้ว่ามาเลย
มันต้องเป็นสามเหลี่ยม45ใช่ไหมครับ
น้องใช้4 5ไปแล้วนี่ไงใช่เปล่า
อ่ะ
อีกรูปหนึ่งคือรูปไหน
60
ว่ามา
เออ
เราเขียนอยู่
อ๋อ อ๋อโอเคฮะก็
ว่ามา
แทน60ครับ
แทน 60
แทน 60
เท่ากับ
เท่ากับ h ส่วน
h
x
ส่วน x แทน60มีค่าเท่าไหร่
รูท3
รูท3เพราะนั้น h ก็คือรูท 3x ถูกป่ะ
ครับ
เอานี้เข้าไปแทนค่าได้ไหม
ได้
ในสมการที่1ถูกไหม
ครับ ก็เป็น รูท 3x เท่ากับ50บวก x
บวก x ใช่ครับที่ไม่พอแล้วทำไงดี อันนี้ก็เถิบไปก่อนนะ ก็เป็น root 3x เท่ากับ50บวก x เยอะเกิน เขียนใหม่ root 3x เท่ากับ50บวก x อ่ะโอเค อ่ะแล้วทำไงต่อ
ก็ย้าย50เอ๊ะ ย้ายข้าง
ย้ายข้าง
ก็ย้าย x ขวาไป x ซ้ายแล้วก็เอารูท3มาหาร50
เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ ดูให้ดี x มันบวกอยู่กับ50ถ้าเธอจะย้ายเธอก็ต้องกลายเป็นลบ
อ๋อ
ไม่ใช่คูณ รูท3มีค่าเท่าไหร่
ก็ รูทสาม 1.732
อ่ะ หมดแล้วไม่ใบ้แล้วใบ้แค่นี้อ่ะทำเอง
เอา1.32ไปหารก่อนไหม
ทำอย่างนั้นมันก็ยากสิครับ เห็น x กับ x ไหม
ฮะ
กับ x นี่เห็นไหม
ครับ
ย้าย x ไปลบดิ
ก็เป็นรูทสาม เหรอ เอ๊ะ
1.732x ลบ x ได้เท่าไหร่ ไม่เห็นนะ
0.732
โอเคไหม
เอ้ยศูนย์อ่าฮะ
ก็นั่นแหละ 0.732x โอเคไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะนั้นตรงนี้ก็คือ 0.732x จึงมีค่าเท่ากับ
50
50 เพราะนั้น x เดียวก็จึงมีค่าเท่ากับก็คิดเลขสักหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เครื่องคิดเลขอยู่ไหน x เดียวก็มีค่าเท่ากับ50ส่วน 0.732 เดาว่ามันมากกว่า50หรือน้อยกว่า50เดาก่อน
มากกว่า
68.31 จบเห็นไหม เห็นไหมครับ
ครับ
เอาไป